ที่เห็นในแปลงตรงนี้ก็คือกวางตุ้งดอกไม้ไฟครับ เพิ่งจะปลูก ไปได้ประมาณ2วันครับ กวางตุ้งดอกไม้ไฟผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นยังไงครับเพราะว่าไม่เคยปลูกเพิ่งจะเป็นครั้งแรกครับเพราะว่าซื้อต้นกล้ามาปลูกก็ต้องรอให้มันโตก่อนครับว่ามัน มีลักษณะเป็นยังไง ผมเองก็ไม่เคยเห็นครับ ครับสวัสดีครับวันนี้ก็เจอกันกับบรรยากาศตอนเย็นๆภายในสวนอีกเช่นเคยครับวันนี้ก็ ท้องฟ้าก็ ยังมืดครึ้มอยู่ครับเพราะว่ามีฝนตกลงมาช่วงประมาณ ก่อน5 โมงครับ สภาพในสวนก็จะ ชื้นแฉะพอสมควรเพราะว่า มีน้ำฝนขัง ในรองตรงนี้ก็เยอะเหมือนกันครับ นี่ครับ ประมาณ2 เซนครับ ปริมาณน้ำฝนวันนี้ <laughs> ก็คงทำอะไรไม่ถนัดอีกเช่นเคยครับถ้าฝนตกแฉะๆแบบนี้ครับ ได้แต่เดินดูนู่นดูนี่ ไปเรื่อยเฉอยภายในสวนครับ สภาพ ก็อย่างที่เห็นครับสวน ถั่วก็ ยังมีลูกให้กินอยู่ครับ ถั่วลายเสือครับ <laughs> ลายเสือครับ <laughs> ลายเสือ ถั่วพุ่มก็ ยังพอมี ให้เห็นครับ อาจจะไม่ดกเท่าไหร่เพราะว่าไม่ค่อยได้บำรุง ก็กินตามสภาพครับ ผักปลอดสารพิษ ก็ตามที่เห็นกินตามที่มีครับ น้ำขังเหมือนเดิมครับก็แสดงว่ามันก็ตกเยอะพอสมควรครับฝนวันนี้ น้ำในบ่อที่เคย ยุบลงไปก็ มีปริมาณเพิ่มขึ้นมาอีก มีปูนาด้วยครับนี่ครับ ครับปูนาคาเก ต้นไม้พอโดนฝนมันก็ จะหงอยๆครับเพราะว่าใบมันคง โดนน้ำชะ นี่ครับเดินลุยเข้ามา แปลงของ ปอเทืองผมก็เอาตะข่ายเขียวมาล้อมเรียบร้อยครับเพราะว่า ไม่ได้ไก่เขี่ยครับแต่ว่าเป็นหมาครับ หมามาคุย ร่องรอยแถวนี้ครับผมก็เลยต้องมากั้นไว้ เพื่อความปลอดภัยรอให้มันโตอีก หน่อยถึงค่อยรื้อครับให้มันมีดอกก่อนครับ ส่วนแปลงมะเขือเทศที่ผมเอาตะข่ายเขียวมากั้นไว้ก็ถือว่า ยังไม่มีรอยไก่มาเขี่ยซ้ำครับ ก็ไม่รู้ว่าไก่มันไม่ได้มาเขี่ย <laughs> หรือว่ามันมาแล้วมันเข้าไม่ได้ ก็ไม่รู้ครับ เพราะว่าไม่ได้อยู่บ้านก็ต้องรออีกสักระยะหนึ่งครับ หลายๆวันก็คงจะพิสูจน์ได้ครับว่ามันกันได้ แค่ไหนครับ